Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะเรามางานอะไรคะบรี
Harford's Night Out ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นงานที่เขารวมรถพยาบาล รถดับเพลิง รถตำรวจทุกๆอย่างเลยค่ะ
ตำรวจ ใช่เกี่ยวกับ safety นะคะ ความปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะ และเราจะได้เรียนรู้
ใช่แล้วแล้วก็ได้สัมผัสของจริงเลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเล
ใช่แล้วค่ะ ไปกันเลย
ย และตรงนี้นะคะก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไว้สำหรับจับผู้ร้ายค่ะเด็กๆ โอ้ ที่นี่เขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาไว้สำหรับจับผู้ร้ายเลยเนี่ย โอ้เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่มากเลยสกายเลอร์ไปดูตรงนี้กระดุม ไปดูไหม
แม่คะ
ว้าว สุดยอดมากเลย ข้างในนี่มีเครื่องมีปุ่มเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นเตียงนะคะสำหรับคนป่วยเผื่อแบบว่ามีคนเจ็บนะคะ ก็จะได้นอนตรงนี้ได้เครื่องช่วย คนเจ็บนะคะ สุดยอดมากเลยสกายเลอร์ดูดิ helicopter จะขึ้นแล้วบรี ไปแล้ว <laughs> Oh my god so cool yes เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เห็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบใกล้ๆขนาดนี้ แล้วก็take off ขึ้นแบบนี้สกายเลอร์เป็นไงบ้างครับ
ว้าว
สุดยอดไหม
สุดยอด
มากสุดยอดมากเอาพี่พีเป็นไรคะ
หญ้าเข้าปากค่ะ
หญ้าเข้าปาก <laughs> Oh my god ไปนู่นแล้วค่ะ สุดยอดมากเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
แบบว่า
ที่เราเห็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะ
ใช่ค่ะ แม่คะ
บินเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โอ้แม่คะถ้าผมเปียกใช่ไหมคะ แล้ว
แห้งเลย
แห้งเลย ผมคิดว่า
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไรครับ
Amazing มาก
Oh my god สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่เขารวม พวกเกี่ยวกับ safety นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิง รถเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ รถตำรวจ สุนัขตำรวจทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับความปลอดภัย safety นะคะ ก็มารวมกันในงานนี้เนาะสุดยอดมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือรถดับเพลิงที่สกายเลอร์นั่งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมพี่บี
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยคันเบ้อเร่อเลย โหนี่อันนี้น่าจะเป็นที่น้ำฉีดออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แน่นี่ไงนี่ไงสายยาง นะคะเขาต่อให้น้ำออกมาตรงนี้นะคะ สุดยอดมากเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดีกว่า อันนี้อาจจะแบบว่าเป็นบันไดใช่ไหม
ใช่นี่น่าจะเป็นบันได
บันไดที่เขาแบบว่าไปพาดบนตึกเพื่อที่จะไปฉีดน้ำนะคะนี่ตรงนี้ก็มีอีกสกายเลอร์ดู ที่พ่นน้ำนะคะ โอ้สุดยอดนี่ค่ะอีกคันนึงนะคะเป็นรถดับเพลิงของที่อเมริกานะคะ
โอ้แม่คะดูนี่สิคะ
นี่เป็นชุด
นี่อันนี้จะเป็นโอ้ใหญ่มากครับแม่
ไหนคะล้อใช่ไหม
ใหญ่มาก
<laughs> ไกเลอร์อยากเป็นนักดับเพลิงเปล่า
ไม่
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 <laughs> โอ้ตรงนี้ มีอะไรเพียบเลยอ่ะ
รู้แล้วทำไมสกายเลอร์ไม่อยากเป็นนักดับเพลิง
คือ งง <laughs> แต่แม้ว่าก่อนที่จะเป็นเขาต้องเรียนรู้ก่อนแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะแบบว่าเป็นนักดับเพลิงหรือทำอาชีพต่างๆจะต้องมีการเรียนรู้แล้วก็สอนกันก่อนนะถึงจะใช้งานได้จริงนะคะโอ้โหนี่คันเบ้อเร่อเลย
ใช่
มาดูด้านในกันนะคะนี่อันนี้ที่นักดับเพลิงเขานั่งกันนะคะเห็นไหมเด็กๆมาดูได้นะคะนี่ เราได้สัมผัสของจริงเลยนะคะรถดับเพลิงของจริงเลยนะพี่บีขึ้นมาดูได้นะลูกมา โอ้โหพี่บีเท่มากเลยพี่บีอยากเป็นนักดับเพลิงไหมลูก
อ๋อ ก็เป็นได้นะคะ
<laughs> คือการที่เราได้มาสัมผัสของจริงแบบนี้นะทำให้เราได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงคือเราอาจจะไม่ได้แบบว่าไปลุยงานจริงแต่ว่าอย่างน้อยเราได้มาเห็นเครื่องมือใช่ไหมอุปกรณ์ต่างๆนี่สกายเลอร์นะคะได้มาดูแล้วนะนี่เป็นที่นั่งของนักดับเพลิงนะ
ใช่
นี่ในรถจริงๆที่เราได้เห็นได้สัมผัสเลยนะสกายเลอร์
อ๋อ
อยากลองไหม
ไม่
<laughs> โอ๊ย ยังไม่ทันได้ลองก็
ล้ม
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่า นี่ตรงนี้อะไรคะ Daddy
ครับ
รถ ambulance นะคะ
Hopefully we'll get you on the front. Never takes a picture of me.
โอเค
That was awesome. That was awesome. Appreciate your time, man. Thanks a lot, guys.
โอ้สกายเลอร์กินลูกอมเยอะติดคอ ยัง อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือแบบว่าวัดความดัน
ใช่ อ่ะเครื่อง
วัดความดันอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
รถเมื่อกี้นะคะที่เราเห็นเมื่อกี้มันเป็นสำหรับไฟแล้วก็
ช่วยฉุกเฉิน
ช่วยใช่ค่ะแต่อันนี้เป็นแบบว่าช่วย
รถพยาบาลรถพยาบาล
Not today.
She still gets the bigger bedroom.
Thank you. อันนี้ เป็น
There we go.
รถตำรวจนะคะบรีรถตำรวจ
ใช่ค่ะ
What's your name? Skylar. My name is Jermaine. How are you, Skylar? Before you get in, you got to get deputized. Boom. There you are. Come on, hop on in. All right, now you're official. All right, now the first thing you need to do is know your equipment. All right, what's this called?
Steering wheel.
Steering wheel. All right, it's easy stuff. All right, all right. So this is the microphone, all right? You think you know how to work this?
Hello, this is...
Oh, you are a professional, Skylar. Okay. All right. Say something else to him.
Hello.
Hello.
I'm a dog.
I'm a dog.
Hello.
You want to go roof, roof?
Skylar TV.
Roof, roof? All right.
Skylar TV.
I'm got a TV.
Ah, yeah.
Good job.
Go. Thank you.
You're welcome.
สกายเลอร์ไปลองนั่งบนรถตำรวจของจริงเลยนะคะ
Hello.
Hello.
How are you?
พี่บีตาพี่บีตาพี่บี นี่สกายเลอร์ได้ตาตำรวจมาด้วยนะ เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม
Brianna, yes.
Oh, okay. All right. All right, Brianna. Before you get in, you got to get deputized. Microphone.
Hello?
Oh, there we go.
Get off the sidewalk and into this car.
There you go. There you go.
<laughs> บรีกับสกายเลอร์ฝึกเป็นตำรวจนะคะ สุดยอดมาก เขาให้เด็กได้มาลองสัมผัสกับอุปกรณ์เครื่องมือ safety การเป็นตำรวจ การเป็นทุกสิ่งอย่างนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมาก เอบรีเป็นตำรวจแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้บีพูดว่าอะไร ภาษาไทย บีบอกว่าเขาว่าอะไร
I said get off the sidewalk and into this car.
เออ อ๋อ บอกคนร้ายบอกว่า ออกเดี๋ยวนี้นะ ออกจากข้างถนนแล้วขึ้นรถคันนี้ <laughs> สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือ daddy บอกว่าเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ค่ะ ที่เวลาสมมุติว่ามีเหตุเกิดแบบฉุกเฉิน อย่างเช่นแบบว่า ยิงกันในห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเขายกโรงพักมาไว้ที่นี่เลย เพื่อที่จะประชุมกัน จะได้แบบว่ามีสถานที่ที่คุยกันได้อย่างแบบว่าสะดวกแล้วก็เป็นส่วนตัวสำหรับตำรวจหรือคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่อง safety ใช่ไหมสุดยอดมาก
โอ โหแม่ค่ะรถนี้เนี่ยเจ๋งมากเลยค่ะเหมือนออฟฟิศเคลื่อนที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเหมือนสถานีตำรวจออฟฟิศเคลื่อนที่เลยนะคะเขาก็จะมีแบบมีภาพจากโดรนภาพจากภายนอกมีอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มี
ใช่ค่ะ มีพรินเตอร์
ปรินเตอร์นี่ค่ะเป็นวอลนะคะเครื่องมือสื่อสาร
แล้วก็ที่หนูชอบที่สุดนะตรงนี้แบบว่า
เจ๋งนะ ลองพูดดิ ฮัลโหลฮัลโหล
รู้
นี่
แล้วก็ชอบไมโครเวฟด้วยค่ะ
<laughs> ที่นี่มีทั้งตู้เย็น
โห
แล้วก็มีเฮ้ยมีตู้เย็นจริงๆด้วย
ไม่ตู้เย็น
คืออยู่ได้ที่นี่เลยนะตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องทำกาแฟห้องน้ำมีไหมอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำค่ะ
ใช่ป่ะ
ห้องน้
เฮ้ยเป็นห้องน้ำจริงๆด้วยพี่ เฮ้ย <laughs> คือที่เนี่ยแบบสามารถอยู่ได้24ชั่วโมงเลยนะคะ
ำเหมือนเป็น camper van ค่ะ
camper van ของตำรวจเวลาเขามีแบบเหตุฉุกเฉินอะไรเขาก็จะได้ขับรถคันนี้ได้นะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเปิดไม่ได้หรออันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นเหมือน control
โอ้ตู้ control ต่างๆนี่อุปกรณ์นี่ค่ะบรีจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารใช่ไหม
โอ้ใช่ค่ะ
นี่
โอ้ได้ยินอะไรด้วย
เผื่อเขาแบบติดต่อกันระหว่างตำรวจนะคะนี่เป็นที่นั่งประชุม
แล้วที่หนูชอบนะคะคือเขามีโดรนสามารถบินข้างนอก
มีโดรน และเห็นได้
Say, hey, we're going to do X, Y, and Z.
นี่
But if we don't,
โอ้ยเจ๋ง
can't see what's going on.
You want to get up in there? So that if you want to, you can step here and crawl up onto it, or you can just try and hop up there.
โอ้ ชอบของแถมมากเลยนะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆบ๊ายบายรถก่อนเขาเริ่มเก็บเริ่มปิดงานกันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาถามเด็กๆกันบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะงานนี้สนุกไหม
ใช่ค่ะ สนุกค่ะ
บีชอบอะไรมากที่สุด
โอ้หนูคิดว่าหนูชอบรถพยาบาลมากที่สุด
รถฉุกเฉินใช่ไหม ambulance ใช่ไหมแล้วสกายเลอร์ล่ะครับ
ใช่ค่ะ ambulance
ผมชอบของเล่นฟรี
<laughs> ของเล่นฟรีนะเนี่ย
เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ใช่ แม่พึ่งก็เหมือนกันชอบเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่เขาแบบว่าตามจับผู้ร้ายมากเลยอะเราได้เห็นของจริงนี่เขาเริ่มเก็บของเก็บงานกันแล้วนะคะ
เขาเก็บของกันแล้ว
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ได้ไปเที่ยวงานที่แบบดูสนุกแปลกๆใหม่ๆอีก เราก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ตอนนี้พวกเราต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย